ใกล้แล้วครับเหลืองแล้วอันนี้ น่าจะสุกแล้วแหละนี่ ช่ำๆช่ำๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เรียบร้อยครับ ตำบักหุ่งใส่อีกับปูครับปูดองนี่ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ วันนี้ก็ ตอนแลงๆครับ สิมา นำเสนอเมนูแล้วครับมาเฮ็ดเมนูให้เบิ่งครับเมนู ตอนแลงครับ จังใดกะก่อนสิไปเบิ่งกะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนำด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้นำนะครับช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวัตถุดิบครับ ดังไฟเรียบร้อยครับใส่เตาถ่านครับมื้อนี้ ใส่เตาครับบ่ได้ทอดเอาครับ นี่นะครับ นี่ครับวัตถุดิบ หม่ำครับ อันนี้เป็นหม่ำหมูครับนี่สีขาวๆ อันนี้หม่ำเนื้อครับ เดี๋ยวสิ ย่างครับ กินกับ ส้มตำปูนะครับมื้อนี้ได้ปูมา อ้ายเอาปูดองมาฝากนะครับ นี่นะครับ ติดตามนะครับเด้อ ใส่เตาถ่านครับย่างพร้อมกันเลยครับนี่ อันนี้ หม่ำหมู นี่ อันนี้หม่ำเนื้อครับ เดี๋ยว ย่างไปเรื่อยๆก่อนนะครับเด้อนี่นะครับ อยู่ห้องครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสครับ เฮ็ดกินอยู่ห้องเลย ใกล้แล้วครับเหลืองแล้วอันนี้ น่าจะสุกแล้วล่ะนี่หม่ำหมู เหลือหม่ำเนื้อครับเหลืองโอ้หอมมากเลยครับ ย่างกินแบบบ้านๆครับนี่โอ้ มาเลยครับเด้อ นี่แหละครับมากิน ย่างหม่ำหมูหม่ำเนื้อครับนี่ หอมมากครับ โอ้โห เหลืองมากครับหม่ำ นี่ สุกแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว สุกเรียบร้อยครับ นี่ หม่ำหมูเหลืองครับ นี่ น่ากินมากเลย สุกแล้วดิครับเนี่ย เรียบร้อย ใส่จานเลย อันนี้เนื้อ หม่ำเนื้อครับเนี่ยครับ นี่ เรียบร้อยครับ เหลืออีกเมนูหนึ่งครับติดตามนะครับเด้อ เสียดายถ่านครับถ่านเหลือครับ ก็เลยเอาหมูสไลด์มาย่างนำเลยครับเนี่ย กินกับน้ำจิ้มครับ นี่จิ้ม ฉ่ำๆครับ นี่ ถ่านมัน เหลือหลายครับ นี่ ย่างหมูสไลด์นะครับ ฉ่ำๆฉ่ำๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด หมูสไลด์ย่างครับนี่เรียบร้อยครับ ถ่านก็หมดพอดีครับ นี่ ครับ กับ หม่ำหมูครับหม่ำเนื้อครับ เรียบร้อยครับผมนี่แหละ เสียดายถ่านครับ ก็ได้เอาหมูสไลด์มาย่างนำครับกินกับน้ำจิ้มครับ เรียบร้อยครับ ตำบักหุ่งใส่อีกำปูครับปูดองนี่ปูหนึ่งนี่ครับเดี๋ยวต้องเอาไปดองครับนี่ นี่ กับเขาครับ อันนี้ครับเป็น หม่ำหมูกับหม่ำเนื้อครับนี่ กับ หมูสไลด์ย่างครับ ย่าง ไอ้ทานมัน เสียดายทานครับก็ได้ ย่างให้มัน ทานมันหมดครับเอาหมูมาย่างครับ อันนี้เป็น น้ำจิ้มครับนี่ นี่นะครับเมนูแรงนี่ครับ ง่ายๆครับตากะ <laughs> แซ่บนะครับนี่ส้มตำครับ ตำแบบบ้านๆครับนี่ จึงได้กะ ถ้ามาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับนี่ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ